เดี๋ยวต้อง
ละลาย
ทำอะไรกันนะ ฮะ
ทำอะไรกันครับเนี่ย
ฮะ
ทำอะไรกันครับเนี่ย
ทำอะไรอ่ะ
ถ่ายถ่ายรายการอยู่พี่
ถ่ายถ่ายถ่ายรายการครับ
มีเงินไหมเนี่ย
ไม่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 มีครับ
ไม่มีไม่มีครับ
เล่นไม่ได้นะครับมันผิดกฎหมายเนี่ย
ไม่มีครับ
ไฮโลนี่ผิดแล้วเนี่ย
เล่นอะไรก็ไม่ได้
ฮะผม
นะ
ไม่ใช่ถ่ายรายการอยู่
ได้ถ่าย
อะไร
อ๋อถ่ายก็ไม่น่าไม่น่าจะเล่นเลย
รายการ
เออหยุดถ่ายก่อน
เออหยุดหยุดก่อนเลย
หยุดถ่ายก่อน
เล่นอะไรเนี่ย
ครับหยุดก็ไม่น่าจะเล่นนะ
ไม่ใช่พี่ใครแจ้งมาผมขออนุญาตแล้วเรียบร้อย
อ๋อเล่นไม่ได้ครับการพนันนี่เล่นไม่ได้เลยนะเอาไง
พ่อมึงไงเออ
ต้องต้องไป
ฮะ
ไปโรงพักก่อนดีกว่า
ต้องไป
ไม่ใช่ไม่ใช่
เนี่ยหลักฐานก็มีเนี่ย
โรงพักก่อนนะครับ
ไม่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงพี่
การพนันเนี่ยคือไม่ได้
คุยมันตอนนี้ถ่ายรายการอยู่
อ๋อครับเนาะอย่างน้องนี่ยังเด็กอยู่
น้องก็ยังเป็นเด็กอยู่พี่แต่
ยังยังเด็กอยู่จะติดต่อพ่อติดต่อญาติติดต่อใคร
เออโทรหาพ่อหาแม่
โอ้หาพี่ต่อก่อนไอ้
ตังก็มีเนี่ย
บอล
เดี๋ยวล้างล้างล้างหน้าก่อนล้างหน้าก่อน
เดี๋ยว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 
ผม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 ล้างหน้าก่อนผมล้างหน้าก่อน
ไอ้เฮอมานี่ก่อนเฮอเดี๋ยวพี่โทรหาพ่อ
เป็นเด็กเป็นเล็กเล่นไฮโลได้ไงเนี่ย
อ่า
พี่น้องมันเด็กอยู่ผมรับผิดชอบคนเดียว
โรงพักไปโรงพักก่อนเออ
ไปไปด้วยกันนะครับ
เดี๋ยวน้องมันร้องไห้ไม่ใช่พี่ก็ต้องรับน้องมันเป็นนักแสดง
โอ้นักแสดงไม่น่าเล่น
แดงอะไรนะไม่เคยเห็นเลย
น้องมันเป็นนักแสดง